สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มาอยู่กับเกมฟาร์มนะครับเฮดีนะครับ เฮดีหรือไฮเดวะลืมนะทุกคน เอ่อนี่ก็จะเป็น เครื่องผลิตน้ำตาลเนาะ แล้วก็จะผลิตของไปเลย เป็นไงรวยของก็วันนี้แหละ ดูดิ เออผลิตมะเขือเทศเยอะๆเอออันนี้ เอ้ยทำไมอันนี้เรามันขาดแคลนอย่างวะ เอ่อโอ้ยอันนี้ก็ขาดอันนี้ ใครที่เล่นก็สามารถขายของให้ผมได้นะคะ เออลงนาเต็มอีกโอ้ยชีวิต โอ้ยชีวิต ชีวิต จนจนอย่างเรา เออครีมมีครีมอยู่เนาะ เทผลิตอันนี้ไปสองถ้วยเลยนะ แล้วก็เก็บไป เราจะผลิตอันที่เล็กน้อยๆนะเราต้องผลิตทุกอันอยู่แล้วเนาะ นี่ แล้วอันนี้ก็จะเป็น เค้กครีมนะเค้กครีมโอเค อันนี้มันฝรั่ง เอาไป กาแฟอันนี้ก็ โอ้ขาดครีมเห็นไหมทุกอย่างมันต้องใช้ครีมนะดูดิ เดี๋ยวเราส่งรถไปเลยครับแล้วตอนนี้ เอ่ออันนี้เปิดใช้งานไม่ได้นะจนกว่าจะมีนั้น งั้นเปิดอันนี้ได้นี่เปิดใช้งานไปเลย ปลูกของได้เร็วขึ้นนะคะนี่นะเกี่ยวเก็บเกี่ยว เราต้องค่อยๆเก็บเกี่ยวไปทีละนิดนะอันนี้มันไวขึ้นใช่ไหมโอ้สิบหกนาทีอันนี้ก็ น่าจะไวขึ้น ปลูกผิดเผลอปลูกข้าวโพดไปสองอัน ในถั่วลันเตาแล้วก็แครอทครับ แล้วก็อ้อย ฝ้ายฝ้ายนี่มันจะเป็นต้องปลูกหรอ เราจะปลูกเฉพาะอันที่เราเหลือน้อยๆนะอันนี้เหลือน้อยมากเลย ดอกอะไรฝ้ายแบบใช่ไหมเออฝ้ายถือว่า พริกก็ถือว่า ปลูกอีกก่อน มันปลูกก่อน อ่าทานตะวันเอ้ยมันฝรั่งมันฝรั่ง บางทีเราไปหาซื้อมันไม่มีนะอืมใช่โอ้อันนี้ ช่วยเหลือเลยนะ นี่ก็โอ้ แต่แค่มะเขือเทศละใครก็ได้มาช่วยเราหน่อยดิไปเราเก็บไป เรามาเก็บปลากัน อ้าวเก็บยังไม่ได้ ผลิตตั้งแต่เมื่อวานนี่นะ เออเดี๋ยวเราจะมาใช้สีส้มกัน ไปส่งออก ส่งออกเลย เออ ไม่ได้นะ มันเยอะเกินไปนะ เออ โอเค ได้ได้ได้ แต่ถ้าเราเอาไปขายที่แผงมันจะได้เยอะกว่านะ อื้อหือ ดูไก่ดิ โอ้ หัวอาหารหมูก็หมดอะไรวะเนี่ย มันช่างแบบนี้จริงๆเลยอะ อื้อหือ ไก่หลายตัวมากที่ยังไม่ได้ให้อาหาร เป๊ะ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  พื้นที่มันเต็มบ่อยจริงๆเลย มันเป็นเพราะอะไรกันเนี่ย ขายอะไรจริงดีนะที่มันแบบผลิตง่ายๆนะ เออ แกะแล้วกัน ขนแกะนะ อืม ขนแกะไม่ค่อยได้ใช้ว่ะทุกคน ถึงใช้ก็ไปหาซื้อได้ง่ายนะ ขนแกะเนี่ย เบคอน เอาแค่นี้พอ หัวอาหารยังไม่พอครับ อุ้ย แกะหัวอาหารก็หมดอีก โอ้ย มีแต่เมิดเนาะ หัวก็ประมาณนี้ ค่ะ กินไปเลยครับ น้องหมู น้องวัว มาเรามาหมุนเสี่ยงดวงกันสักหน่อย เราจะได้ไร โอ้ย อย่าหาทำนะ นี่ระเบิดไปเลย ได้เพชรไหม อุ้ยได้เพชรหนึ่งเพชรค่ะ ก็แต่เราได้นี้มาไงวะเนี่ย ปัง มีเพชรไหม อุ้ยมีคนมาช่วยเหลือต้นไม้เต็มเลย มีคนมาช่วยเหลือแต่มันเต็มเลยอุ้ย มีขาดสองอัน เฮ้ยอันนี้เต็มละ แต่ว่าอันนี้ขาดสองอันนะ อุ้ยพื้นที่ใหญ่อยู่ด้วย เทียบกับอันเนี้ย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ไป มันพื้นที่ใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเรามานี่เผื่อมันแจก เว้ย ฉันอยากได้อันนั้นอะ ไม่ได้อยากได้อันนี้เลย ไป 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 ส่งกลับ ไหน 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 ไป ไป อืม พอดี มีพอดีเลยจ้า อันนี้ส่งกลับได้ไหมวะ ส่ง ส่งกลับเลยแล้วกัน โอ้ย เออ ออกไป มี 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 โอ้ มี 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 มีแต่มีอารมณ์เนี่ย ไป นี่ไง โอ้ มี โอเค เนี่ยทุกคน นี่มีคนมาซื้ออะไรเห็นไหม แต่ว่าน้อยมาก แป๊บแป๊บแป๊บเราขอขายอะไรดีได้ ขายไข่ก็ไม่ได้นานๆทีมันจะอันนี้ ขายนี่ก่อน ขายอันเดียว ขายอันเดียวพอ อ่า ขายทุกอันอย่างละหนึ่งแล้วกันนะ ขาย เอามะเขือเทศนี่ก็ช่วยเหลือตัวเองสักหนึ่งอันแล้วกัน ไม่ใช่หรอก เราจะมานี่เว้ย เกต เกต ขายอะไร อุ้ย สุดยอด ต้องการเหมือนนี้เลยครับ มันหายากนักเหรอเนี่ย ขาดสองอันเองอันเนี้ย ไม้ค้อนเนี่ย แต่ว่าพื้นที่นี่มันน้อยเท่าอันนี้ อันนี้ต้องเป็นสิบหก อันนี้ล่ะ อันนี้สิบห้า อันนี้สิบเอ็ด โอเค ทุกคน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมเป็นแบบเล่นเกมตามธรรมชาติ <laughs> ไม่ว่าเราจะเล่นเกมอะไรเราก็เล่นได้หมดเลยอะค่ะ อืม ไปแล้วครับ